ครับขอบคุณผู้ดำเนินรายการนะครับคุณธีรวัฒน์วรรณสิงห์เป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว UBC ทีมทุกท่านทั้งคนเก่าแล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังครั้งแรกในห้อง Basic Training นี้นะครับผมชนภัชสุนทรโชตินะครับรับหน้าที่มาแบ่งปันเรื่องราวของ Oxcash ในค่ำคืนวันนี้ในช่วงนี้นะครับ Oxcash ของเราก็มีเรื่องราวดีๆที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดมากมายนะครับหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในธุรกิจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว Ox Wallet นะครับที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยสำหรับพวกเราชาว Oxcash แล้วนะครับ Ox Wallet นั้นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดนะครับจนบางท่านก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าโดเรมอนนะครับที่จะดลบันดาลเงินทองให้เราอย่างมากมายนะครับและจะทำให้พวกเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน Ox Wallet ของเรานั้นนะครับเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มาก่อนนะครับ เรารอคอยอีกนิดเดียวนะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ Ox Wallet ของเราก็จะเผยโฉมให้พวกเราได้ชื่นชมกันนะครับครับในส่วนของผมวันนี้นะครับผมก็จะนำเอาเรื่องราวความรู้ความเข้าใจและวิธีการทำงานของ Oxcash มาแบ่งปันกับท่านในค่ำคืนวันนี้นะครับและผมก็หวังว่านะครับความรู้ที่ท่านจะได้รับในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับที่จะนำเอาเรื่องราวดีๆของ Oxcash นี้ไปแบ่งปันไปบอกต่อกับผู้คนนะครับถ้าเรามีองค์ความรู้เพียงพอนะครับเราก็จะสามารถไปบอกเรื่องราวนะครับไปถ่ายทอดเรื่องราวความสวยงามของ Oxcash ได้อย่างมั่นใจนะครับเมื่อเราถ่ายทอดด้วยความมั่นใจด้วยความรู้ที่ถูกต้องนะครับผู้ที่เราไปถ่ายทอดเขาก็จะมีความเข้าใจมีความเชื่อมั่นในตัวเรานะครับและเชื่อมั่นใน Oxcash ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นและประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีระบบมารองรับนะครับแต่พวกเราทุกท่านนับว่ามีโอกาสที่ดีที่ได้เข้ามาอยู่ในระบบที่ดีๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวผมเองก็อยู่ในระบบเช่นเดียวกันนะครับการที่ผมได้มีโอกาสมารับใช้ระบบได้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้แบบนี้นะครับก็เพราะระบบนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบุคคลสำคัญนะครับที่ทำให้ระบบนี้เกิดขึ้นมาและพัฒนาก้าวหน้ามาจนเป็นที่เลื่องลือกล่าวขานมากมายนะครับต้องขอขอบคุณโค้ชแอดคุณพลอยพรมโชติกิริวัลนะครับผู้ก่อตั้งระบบ UBT นะครับ และโค้ชผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผู้ที่คอยดูแลระบบทุกเรื่องราวเลยนะครับคำสุภาษิตที่ว่านะครับกองทัพเดินด้วยท้องนั้นเธอทำหน้าที่นี้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดหาที่ติไม่ได้นะครับเธอเปิดบ้านต้อนรับพวกเราเช้ายันค่ำดูแลเรื่องอาหารการกินให้พวกเราได้อิ่มท้องทุกครั้งที่ไปรามคำแหง150นะครับขอขอบคุณโค้ชสาวทิพย์สิตาโชติคีรีวันและอีกท่านหนึ่งนะครับถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสแนะนำให้ผมได้รู้จักกับธุรกิจ Oxcash นะครับขอขอบคุณคุณแอนนิชาบุษยธรรมพรเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นนะครับเรียนรู้เรื่องราวของ Oxcash ในระบบของ UB Team ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ ครับ โอเคครับ Oxcash NFT Pro คืออะไรนะครับ นี่คือหัวข้อที่ผมจะมาแบ่งปันในค่ำคืนของวันนี้นะครับ Oxcash เปิดตัวในเมืองไทยมา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้พัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Oxcash มีหน้าที่สร้างชุมชน หรือที่เราเรียกกันว่า Economy System ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เหรียญคริปโตทุกสกุลมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ในชุมชนของ Oxcash เรามีเหรียญคริปโตของเราเองนะครับ ที่ชื่อว่าเหรียญ OC นะครับ เหรียญ OC นี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กันในชุมชนของ Oxcash ในช่วงแรกๆนะครับ แต่ในขณะนี้นะครับเหรียญ OC ของเรากำลังจะถูกใช้ในสาธารณะกับคนทั่วโลกเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าผู้คนทั่วไปก็จะเข้ามาใช้เหรียญ OC ของเราเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า เรากำลังจะมี Ox Wallet นะครับ หรือที่เรียกว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลเป็นของเราเองครับ กระเป๋าเงินดิจิตอลหรือ Wallet ก็คือกระเป๋าที่มีไว้สำหรับใส่เหรียญคริปโตนั่นเองนะครับซึ่ง Wallet ของเรานะครับ มีความล้ำหน้าทั้งเทคโนโลยีและความปลอดภัยสูงสุดเท่าที่เคยมีมานะครับ มันจะทำให้ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจและหันมาใช้ Wallet ของเราอย่างมากมาย ซึ่งในการใช้ Wallet ของเรานั้นนะครับ เราใช้เหรียญ OC เป็นค่าธรรมเนียมในการบริการ Wallet ของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เหรียญ OC มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 12-13 บาทต่อ 1 OC นะครับ แต่ถ้า Wallet ของเราเปิดให้บุคคลทั่วไปดาวน์โหลดใช้งานแล้วนะครับ ราคาน่าจะพุ่งขึ้นกว่านี้แน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับเหรียญ OC ของเรานั้นมี Roadmap นะครับที่ชัดเจน และเราเดินตาม Roadmap และ Timeline ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนทุกประการนะครับ ครับ Oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ เราสามารถสร้างธุรกิจกับ Oxcash ได้ง่าย ๆนะครับ เราสามารถทำธุรกิจได้ทุกที่นะครับ อยู่ที่ไหนเราก็ทำได้นะครับ เราขอให้เรามีมือถือนะครับ มี Wi-Fi หรือมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ Oxcash เป็นธุรกิจอินเตอร์ worldwide นะครับทำได้ทั่วโลกเลยนะครับ เป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำมากนะครับ แต่เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้เราอย่างไร้ขีดจำกัด และมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้ว Oxcash คืออะไรนะครับ Oxcash เป็นแพลตฟอร์มหรือ แอปพลิเคชันนะครับ มันเป็นความหมายเดียวกันครับแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้นะครับเราพัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้ว ชื่อว่า Oxcash NFT Pro นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนเว็บ 3.0 นะครับ ก็คือเป็นระบบบล็อกเชนนั่นเองนะครับ เราใช้บล็อกเชนของ Polygon Chain ซึ่งเป็น layer ที่ 2 ของ Ethereum และเป็นบล็อกเชนที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ เราเป็น Decentralized Application นะครับหมายถึงเป็นแอปที่ไม่มีตัวกลางหรือไร้ตัวกลางนะครับเราไม่มีเจ้าของเราไม่มีบริษัทไม่มีออฟฟิศไม่มีพนักงานไม่มีสินค้าใดๆนะครับเรามีแต่แอปนะครับที่ชื่อว่า Oxcash NFT Pro นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักคำว่าแอปพลิเคชันหรือแอปกันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเราพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับหรือเราเรียกสั้นว่าแอปนะครับเราจะคุ้นเคยได้ยินกันบ่อยๆก็เช่นแอปเป๋าตังนะครับ Shopee Lazada TikTok Facebook Line Instagram นะครับเหล่านี้เป็นแอปนะครับแต่แอปเหล่านี้นะครับเป็นแอปที่มีตัวกลางหรือมีเจ้าของนะครับคอยจัดการหรือคอยควบคุมเช่น Facebook นะครับก็มีมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเป็นเจ้าของเป็นคนควบคุมนะครับคนที่เคยทำธุรกิจกับ Facebook นะครับเคยยิง ad โฆษณากับ Facebook นะครับจะรู้ดีว่าวันนี้นะครับคุณมาร์คออกกฎแบบหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นแบบหนึ่งนะครับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือธรรมชาติของแอปที่มีตัวกลางหรือมีเจ้าของนะครับแอปเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในยุคที่เราเรียกว่าเป็นเว็บ 2.0 คนที่มองเห็นโอกาสในยุคนั้นนะก็สร้างแอปขึ้นมาแล้วก็สร้างความร่ำรวยให้กับตนเองอย่างมากมายนะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กสร้าง Facebook นะครับร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีของโลกตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเจฟ เบโซนะครับสร้างเว็บไซต์ขายของชื่อ Amazon ขายของไปทั่วโลกเลยครับแต่ไม่มีสินค้าของตัวเองสักชิ้นเดียวนะครับเจฟ เบโซก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 3 ของโลกในปัจจุบันนี้นะครับแจ็ค หม่าก็สร้างอาลีบาบานะครับขายของไม่กี่ประเทศก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันนะครับอีกอันนึงที่เห็นได้ชัดเจนของเว็บ 2 นะครับ Uber นะครับ Uber ใช้เว็บ 2.0 ทำแอปแท็กซี่ครับรับส่งผู้โดยสารก็สร้างรายได้ให้ 67,000 ล้านเหรียญกันนะครับโดยไม่มีรถเป็นเจ้าของของตนเองสักคันเดียวนะครับมีแต่แอปนะครับพอมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเว็บ 3.0 นะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดเว็บ 3.0 ก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือเราเรียกว่าเงินสกุลดิจิตอลนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันทางการเงินไร้ตัวกลางเต็มรูปแบบนะครับและมันก็สามารถสร้างความร่ำรวยให้กับเราได้เหมือนกับยุค 2.0 เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะเห็นโอกาสนี้ก่อนกันนะครับคำถามคือแล้วเราจะร่ำรวยจากเว็บ 3.0 ได้ไหมนะครับแล้วเราจะสร้างความร่ำรวยจากเว็บ 3.0 ได้อย่างไรนะครับนี่คือหัวข้อสำคัญนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับ Oxcash NFT Pro นะครับตามที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า Oxcash เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้เราอย่างไร้ขีดจำกัดและมีความปลอดภัยสูงนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่า 2 ปีที่ผ่านมานั้น Oxcash จ่ายผลประโยชน์หรือจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับผู้ที่ซื้อแอปไปทำตลาดไปทำธุรกิจมาแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ Oxcash เราพัฒนามาเป็นเวอร์ชัน3แล้วนะครับแต่เราสามารถเข้าไปดูย้อนหลังข้อมูลตั้งแต่เวอร์ชันแรกได้นะครับเพราะว่าข้อมูลของเรานั้นมันอยู่ในบล็อกเชนครับที่โปร่งใส และตรวจสอบได้ทุกธุรกรรมนะครับจะเห็นได้ว่าในเวอร์ชันที่1นั้นนะครับ Oxcash จ่ายค่าผลประโยชน์หรือค่าลิขสิทธิ์ไปทั้งสิ้น 1,067 ล้านบาทนะครับเวอร์ชันที่2จ่ายไป 1,356 ล้านบาทและเวอร์ชันที่3จ่ายไป358 ล้านบาทนะครับรวมทั้ง3เวอร์ชัน Oxcash จ่ายไปแล้วรวม 2,783 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะครับเราไม่มีออฟฟิศทำงานเราไม่มีพนักงานเลยสักคนเดียวนะครับแต่ธุรกิจของเราจ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้ร่วมธุรกิจมากมายมหาศาลนะครับ แล้ว NFT Pro จะสามารถสร้างธุรกิจให้เราได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายคำว่าคริปโตเคอเรนซีก่อนนะครับว่าคืออะไรนะครับเพราะว่าธุรกิจของเราเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีโดยตรงนะครับคริปโตเคอเรนซีคือสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งที่มีการรักษาความปลอดภัยโดยการเข้ารหัสนะครับถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกับสกุลเงินทั่วๆไปนะครับเพียงแต่เราไม่สามารถจับต้องมันได้นะครับมันลอยอยู่ในอากาศนะครับเรามองไม่เห็นมันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็มีคริปโตอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า NFT นะครับเป็นคริปโตอีกประเภทหนึ่งที่เราสามารถมองเห็นมันได้นะครับมันเป็นรูปภาพนะครับมันอยู่ในรูปของภาพถ่ายนะครับมันมีมูลค่าและสามารถซื้อขายได้นะครับ Oxcash NFT Pro ของเราจะเกี่ยวข้องกับคริปโตทั้งสองสกุลนี้นะครับ ครับนี่คือภาพ NFT ของเรานะครับเราจะมีทั้งหมดอยู่15ภาพด้วยกันนะครับเวลาที่เราซื้อลิขสิทธิ์แอปพลิเคชันของ Oxcash มาทำธุรกิจเราก็จะได้ภาพ NFT มานะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อกี่ภาพนะครับเรามีทั้งหมด15ภาพด้วยกันนะครับราคาก็จะแตกต่างกันเริ่มต้นด้วยภาพแรกหรือ เราเรียกว่าสล็อตแรกนะครับราคาอยู่ที่10เหรียญนะครับหรือประมาณ350บาทนะครับรวมค่าแก๊สอีกนิดหน่อยก็ไม่เกิน500บาทนะครับเป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่ถือว่าถูกมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเราไปทำธุรกิจอื่นธุรกิจเราเป็นอินเตอร์ด้วยนะครับเป็น worldwide ทำได้ทั่วโลกเลยนะครับทำได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งธุรกิจของ Oxcash นั้นเป็นธุรกิจที่ทำง่ายนะครับรายได้ไร้ขีดจำกัดเป็นธุรกิจที่ล้ำสมัยและเป็นธุรกิจที่ อยู่ในโลกของอนาคตนะครับที่ทุกคนหนีไม่พ้นและที่สำคัญธุรกิจ Oxcash มีความปลอดภัยสูงนะครับ เหรียญหรือภาพ NFT ที่เราได้มานะครับเราจะสะสมไว้หรือจะนำไปขายเลยก็ได้นะครับ ซื้อขาย NFT ในบ้านเราก็จะมี Bitkub นะครับส่วนในต่างประเทศก็จะมีเว็บซื้อขาย NFT ที่มีชื่อเสียงก็คือ OpenSea นะครับส่วนราคาเราจะขายเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะตั้งราคาขายของเราเองนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเหรียญ OC และแอปพลิเคชัน Oxcash NFT Pro ของเรานั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยอย่างไรนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อเราพูดถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะหลอกลวงครับสาเหตุหลักก็คือตัวกลางที่เป็นเจ้าของตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับธุรกิจของเราเป็นแพลตฟอร์มเว็บ 3.0 เราเป็น Decentralized Application คือไร้ตัวกลางนะครับเราไม่มีบริษัทนะครับไม่มีเจ้าของระบบงานของเราทำงานอยู่บนบล็อกเชน ที่ปลอดภัยทำงานอยู่บนบล็อกเชนของ Polygon นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของเหรียญ Ethereum นะครับ เราเปิดตัวแอปพลิเคชัน Oxcash NFT Pro และเหรียญ OC อย่างยิ่งใหญ่ที่ประเทศดูไบเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนสิงหาโทษทีครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับและสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดในงานก็คือแอปพลิเคชัน Oxcash NFT Pro และเหรียญ OC ของเรานะครับได้รับรางวัลถึง2รางวัลในงานนะครับรางวัลแรกก็คือรางวัลโปรเจกต์การเงินไร้ตัวกลางยอดเยี่ยมหรือเรียกว่า Best DeFi Project 2003 และอีกรางวัลก็คือรางวัลการพัฒนาบล็อกเชนยอดเยี่ยมนะครับ ของเรานะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกก็คือการสร้างชุมชนให้ผู้คนถือครองเหรียญ OC ให้มากที่สุดนะครับโดยผ่านการขยายงานแบบเครือข่ายหรือแบบ network นะฮะเราเป็นเหรียญคริปโตเหรียญเดียวนะครับที่สร้างระบบนิเวศด้วย Network Marketing นะครับวิธีนี้นะครับจะทำให้เหรียญ OC ของเรามีมูลค่าในตลาดอย่างรวดเร็วนะครับคำถามก็คือแล้วเราจะมีรายได้กับแอปพลิเคชันนี้อย่างไรนะครับเราสามารถสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน Oxcash NFT Pro ได้หลายช่องทาง มากเลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะขอแบ่งปันรายได้เพียง5ช่องทางนะครับส่วนช่องทางอื่นๆท่านสามารถสอบถามได้กับผู้ที่แนะนำท่านมานะครับรายได้ช่องทางแรกนะครับจาก Oxcash NFT Pro นะครับคือค่าคอมมิชชั่นนะครับจากการขยายงานและโครงสร้างองค์กรเครือข่ายนะครับเราจ่ายค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 95% นะครับซึ่งจะมีที่เดียวในโลกนะครับที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นสูงขนาดนี้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผู้คนทั่วไปมองว่าเราเป็น money game เราเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่าเราจ่ายเยอะมากนะครับคนก็เลยตกใจว่าเราจ่ายได้ยังไงนะครับนอกจากเราจ่ายเยอะแล้วนะครับเรายังจ่ายไวอีกต่างหากครับเราจ่ายไวภายใน 2-3 วินาทีเท่านั้นเองครับไม่ต้องรอคอมมิชชั่นออกเป็นวันเป็นเดือนเป็นสัปดาห์นะครับนี่คือรายได้ข้อที่1นะครับต่อไปเป็นรายได้ข้อที่2นะครับมูลค่าเหรียญ OC ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับตอนที่เราทำธุรกิจเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นเหรียญ OC นะครับ เราจะนำมาแลกเป็นเงินบาทเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเราสะสม OC ไว้รอเหรียญมีราคาขึ้นแล้วขายก็ได้นะครับปัจจุบันเนี่ยฮะเหรียญ OC มีมูลค่าเท่ากับประมาณอยู่ที่ 12-13 บาทนะครับ และตามคาดการณ์ของนักพัฒนาระบบนะครับเหรียญเราน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับต่อเป็นอย่างน้อยนะครับภายในอีกไม่เกิน2ปีข้างหน้านะครับ ต่อไปเป็นรายได้ข้อที่3นะครับเล่นเกมนะครับในแอปพลิเคชันของ Oxcash NFT Pro นะครับจะมีเกมให้เราเล่นนะครับเราก็จะมีรายได้จากการเล่นเกมด้วยนะครับ เรามาดูรายได้ข้อที่4นะครับฝากเหรียญนะครับเรียกว่า staking เหรียญนะครับเหรียญที่เรามีอยู่นะครับเราสามารถไปฝากเพื่อได้ดอกเบี้ยได้นะครับดอกเบี้ยก็ตามอัตราที่แอปพลิเคชันกำหนดไว้นะครับ รายได้ข้อสุดท้ายก็คือการขายภาพหรือขายเหรียญ NFT ของเรานั่นเองนะครับตอนที่เราซื้อระบบมานะครับซื้อแอปพลิเคชันมานะครับ เราจะมี NFT มาด้วยนะครับถ้าเราขายเราก็ได้รายได้จากตรงนี้นะครับนี่คือรายได้หลักๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเรามีแอปพลิเคชันของ Oxcash นะครับมีด้วยกันหลายช่องทางด้วยกันนะครับแต่ต่อไปนี้นะครับผมจะขออธิบายรายได้ช่องทางหลักนะครับก็คือค่าคอมมิชชั่นเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นจ่ายตามแผนการตลาดนะครับซึ่งทำให้พวกเราและผู้คนอื่นๆอีกมากมายนะครับจะมีความร่ำรวยจากแผนการตลาดนี้นะครับซึ่งผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับทำง่ายจ่ายเยอะจ่ายเร็วครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ Oxcash เป็นธุรกิจ network นะครับใช้แผนการตลาดระบบ Binary Matrix นะครับจ่ายออก 100% นะครับแผนรายได้ของ Oxcash นั้นแบ่งเป็น 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ1ช่องทางแรกนะครับก็คือค่าแนะนำตรงนะครับค่าแนะนำตรงเนี่ยเราจ่าย 30% นะครับข้อที่2เป็นค่าบริหารทีมนะครับบริหารทีมจ่ายที่ 55% รายได้ข้อที่3นะครับเป็น Unique Level นะครับจ่าย 10% ข้อที่4นะครับเป็นพัฒนาระบบโปรโมชั่นต่างๆและการกุศลอีก 5% นะครับ เรามาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกคือค่าแนะนำนะครับค่าแนะนำตรงเราจะแนะนำเราโทษทีครับเราจะได้รับค่าแนะนำ 30% ของราคาภาพ NFT ที่เราไปแนะนำให้กับคนทั่วไปซื้อภาพ NFT นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไปขยายธุรกิจเช่นเดียวกับเรานะครับเราแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนจะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับในภาพนะครับสมมุติว่าเราไปแนะนำในหนึ่งนะครับในหนึ่งเกิดสนใจนะครับแต่ยังไม่พร้อมเรื่องเงินคือมีเงินน้อยนั่นเองนะครับก็สมัครมาในสล็อตแรกนะครับหรือสล็อตเริ่มต้นนะครับสล็อตแรกเขาใช้เงินซื้อระบบเพียง10เหรียญนะครับโดยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ350 บาทเท่านั้นเองนะครับในหนึ่งก็สมัครมานะครับพอคุยกันหนึ่งเสร็จนะครับก็แวะไปหาใน2อีกนะครับคุยกันแบบเดียวกันเลยนะครับใน2ก็สมัครมาเป็นสล็อตแรกเหมือนกันนะครับแล้วไปคุยกับใน3นะครับโทษทีไปคุยกับใน4และใน5ก็สมัครมาเหมือนกันสล็อตแรกเหมือนกันเลยนะครับสรุปแล้ววันนั้นนะครับไปคุยทั้งหมด4คนก็สมัครทั้ง4คนเลยนะครับสมัครสล็อตแรกมาเหมือนกันหมดทุกคนนะครับก็จะเป็นดังในภาพนะครับใน1ใน2นะครับ ใน 4 ใน 5 ในวงกลมสีขาวนะครับคือผู้ที่เราแนะนำตรงนะครับก็เท่ากับว่าเราแนะนำได้ทั้งหมด4คนสมัครมา คนละ10เหรียญค่าแนะนำก็จะเป็น 30% นะครับเท่ากับ10เหรียญคูณด้วย 30% เท่ากับได้คะแนนคนละ3เหรียญถูกไหมครับ3เหรียญคูณ4คนก็เท่ากับ12เหรียญนะครับนี่คือคำว่าค่าแนะนำนะครับเราจะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับยิ่งแนะนำมากก็ได้ค่าแนะนำมากเช่นกันนะครับจะเป็น100คนจะเป็นพันคนได้หมดเลยครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับแต่ระบบของ UBT ของเรานะครับจะแนะนำให้หาเพียง3คนเท่านั้นนะครับท่านก็สามารถจับเงินล้านได้แล้วนะครับท่านลองไปปรึกษานะครับแนะนำผู้แนะนำท่านนะครับว่าทำอย่างไรหา3คนแล้วจับเงินล้านได้นะครับ รายได้ข้อที่2นะครับเรียกว่าบริหารทีมนะครับ 55% นะครับเราจ่ายลึกลงไปถึง4ชั้นนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูว่าค่าบริหารทีมคืออะไรนะครับ ในโครงสร้างของ Oxcash นะครับตอนที่เราซื้อภาพ NFT มานะครับเราจะได้โครงสร้างมาทำธุรกิจด้วยนะครับซึ่งโครงสร้างนี้จะอยู่ในแอปของทุกคนนะครับในโครงสร้างนี้นะครับถูกเขียนไว้เป็น Smart Contract อยู่บนบล็อกเชนซึ่งไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับใน Smart Contract กำหนดไว้ว่าธุรกิจนี้เป็นโครงสร้างแบบ Binary นะครับคือมีเพียง2สายงานเท่านั้นระบบจะเริ่มใส่คนลงจากซ้ายไปขวานะครับให้โดยอัตโนมัตินะครับและกำหนดไว้ว่าโครงสร้างจะมีเพียงแค่30คนเท่านั้นและมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกันนะครับชั้นที่1ในวงกลมสีขาวนะครับ มี2คนนะครับเราจ่ายค่าบริหารทีม 5% นะครับชั้นที่2ในวงกลมสีฟ้านะครับมีทั้งหมด4คนเราจ่ายค่าบริหารทีม 10% ในชั้นที่3นะครับในวงกลมสีเหลืองๆนะครับจะมีคนอยู่ทั้งหมด8คนนะครับเราจ่ายค่าบริหารทีมให้ 15% นะครับและในชั้นที่4ชั้นสีเหลืองในภาพเล็กนะครับจะมีคนอยู่ทั้งหมด16คนนะครับจ่ายค่าบริหารทีมในชั้นนี้ 25% นะครับยกเว้นในวงกลมสีแดง4คนสุดท้ายนะครับเราจะไม่รับค่าบริหารทีมนะครับระบบจะนำเงินจาก4คนสุดท้ายนี้ไปตั้งผังใหม่ให้เรานะครับเราก็เมื่อเรามีคนครบเต็ม30ผังนะครับ เราก็จะมีรายได้เพิ่ม เริ่มต้นในผังใหม่อีกครั้งนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า rebooking นั่นเองนะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นใน1กับใน2นะครับในวงกลมสีขาวนะครับเราจะแนะนำเองหรือไม่ก็ตามนะครับอาจจะเป็น upline ข้างบนโยนลงคนลงมาให้ก็ได้นะครับใน1และใน2ถือว่าเป็นชั้นที่1ของเรานะครับเราจะได้รับค่าบริหารทีม 5% นะครับและใน3ใน4ใน5และใน6นะครับในวงกลมสีฟ้านะครับเราจะแนะนำเองหรือใครแนะนำก็ตามนะครับถือว่าอยู่ในชั้นที่2ของเรานะครับเราก็ได้รับค่าจะรับค่าบริหารทีม 10% ในชั้นนี้นะครับ เราตามมาดูชั้นที่3นะครับชั้นที่3ตั้งแต่นาย7ถึงนาย 14นะครับในวงกลมสีเหลืองเราจะได้รับค่าเราจะแนะนำเองหรือใครแนะนำมาก็ตามนะครับถ้ามาอยู่ในผังในโครงสร้างของเรานะครับเราก็จะรับค่าบริหารทีม 15% ในชั้นนี้นะครับและในชั้นที่ 4 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายของเรานะครับตั้งแต่นาย 15 ถึงนาย 30 นะครับเราจะได้รับค่าแนะนำทุกทีเราจะรับค่าบริหารทีม 25% นะครับแต่มีข้อแม้ว่าตั้งแต่นาย 27 ถึงนาย 30 ในวงกลมสีแดงนะครับ ระบบจะไม่จ่ายค่าบริหารทีมให้ 4 คนสุดท้ายนี้นะครับแต่ระบบจะนำเอาเงินที่ได้นี้นะครับไปสมัครให้เราใหม่นะครับ หรือที่เราเรียกว่า rebooking นั่นเองนะครับเพื่อเราจะรับรายได้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ <coughs> โทษนะครับ ต่อไปเป็นรายได้ข้อที่3นะครับเราเรียกว่า Unilevel นะครับเราจ่าย 10% จ่ายลึกลงไปทั้งหมด10ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นละ 1% ตามสายเลือดนะครับหมายถึงถ้าเราไปแนะนำใน1และใน2แล้วนะครับทั้ง2คนนะครับไปแนะนำต่อนะครับแตกออกไปอีกหลายๆคนหลายๆชั้นนะครับเราก็จะมีรายได้ 1% ของทุกคนที่เป็นสายเลือดของเรานะครับจากในภาพนะครับ ถ้าเรามี ครบ10ชั้นตามผังนี้นะครับ เราจะมีคนทั้งสิ้น 2,000 กับ 46 คนครับก็คูณด้วย 1% เป็นเงินทั้งหมด 204.6 เหรียญนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7,160 กว่าบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายได้ข้อที่4นะครับกองทุนพัฒนา ระบบมูลนิธิท่องเที่ยวและรางวัลต่างๆโดยแยกให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าจ่ายข้อกองทุนพัฒนาระบบ 2% โปรโมชั่นและรางวัลต่างๆอีก 2% และการกุศลอีก 1% นะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับผมไม่เคยเห็นแผนการตลาดที่ไหนจ่ายแบบนี้เลยนะครับนอกจากเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากแผนการตลาดแล้วนะครับเรายังได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับบุคคลที่ยากลำบากที่เขาเดือดร้อนนะครับ เงินในส่วนนี้นะครับคุณแอบบี้นะครับจะนำไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆตามที่เห็นสมควรนะครับเราได้ร่วมงานกับผู้ใจบุญนะครับบุญนั้นย่อมนำพาเราไปสู่ความสุข เป็นสุดยอดของแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับนี่คือที่มาของรายได้ของแผนการตลาดของ Oxcash นะครับถือว่าเป็นแผนการตลาดที่ดีกว่าแผนการตลาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าเราจ่ายมากถึง 95% และจ่ายรวดเร็วเพียง 2-3 วินาทีเท่านั้นนะครับไม่ต้องรอเป็นวันเป็นสัปดาห์นะครับและที่สำคัญคือปลอดภัยไร้จอดำนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะดำไปเพื่ออะไรนะครับจะดำไปทำไมเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับไม่ได้อยู่ในแอปหรืออยู่ในกระเป๋าของใครนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดศึกษาข้อมูลของ Oxcash ให้ถ่องแท้นะครับแล้วท่านจะมีความเข้าใจว่า Oxcash นั้นท่านสามารถฝากชีวิตไว้ได้อย่างปลอดภัยนะครับท่านจะร่ำรวยเงินทองจาก Oxcash อย่างมากมายเท่าที่ท่านจะกอบโกยได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับคงจะรับประโยชน์จากการแบ่งปันของผมในวันนี้นะครับและขอให้ทุกท่านนะครับนำเอาความรู้นี้ไปฝึกฝนนะครับเพื่อท่านจะได้ออกไปทำงานได้อย่างมั่นใจและขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จใน Oxcash ทุกท่านครับขอคืนไมค์ให้ MC ครับสวัสดีครับ